มา4 3 2 1 action เดินลงแล้ว action จับบังเหียนได้แล้วลูกจับบังเหียน
อ้าวมาลงแนะลงน่อง
เดิน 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 มองไปข้างหน้าด้วย จับบังเหียนดีๆบังเหียนดีๆตามองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าค่ะ มองไปข้างหน้าสิลูก ใช่ต้องมองไปข้างหน้านะลูก
ไปให้คนเล็กนั่งมัน
ตามองไปข้างหน้านะ เลี้ยวนะลูกนะมานะ เดินดีๆนะ เดินนะไปแล้วนะ เดินไปสิลูก เดินมองไปข้างหน้าตามองไปข้างหน้า หนูตามองไปข้างหน้าลูก
เมื่อวานไปส่งม้าน้องปิง
ลงน่อง
เดิน
เดิน
เดิน อ้าวเลี้ยว เดินช้าๆหน่อย โอเค
หมุน
เลี้ยวกลับมารอบสุดท้าย เลี้ยวมา หยุดสั่งไงลูกหยุดสั่งหยุดก่อนหยุด
โอ้ ย
อีก1 เดือนจะ2 ขวบค่ะชื่อเด็กหญิงพีมาค้าขายเดี๋ยวยิ้มก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณม้ายังไงขอบคุณม้ายังไง
ขอบใจนะ
เอ้ย
ที่ไหนคะนี่อยู่ชื่อฟาร์มอะไรคะ ฟาร์มอะไรคะวัลภา วัลภาฟาร์มค่ะหนูชื่อเด็กหญิง พีมาค่ะยิ้มดีๆ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายค่ะ
ลองจูบ
จุ๊บ สวัสดีค่ะด้วย
ไปค่ะ
ก็มือชิดอกมือชิดอก
ไปค่ะ
ไม่ใช่เอามือชิดอก
ไปค่ะ
ก้มหัวด้วย
ป่วย
ถูกต้องบ๊ายบายโอเค